วันนี้เวลา 8 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสนั่น พงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานเอกพงษ์คงสวัสดิ์และอาสาสมัครทหารพรานอัมซันสาและเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายขว้างระเบิดใส่เจ้าหน้าที่ทหารช่างหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 46 ขณะสร้างบ้านให้ประชาชน ณ บ้านเลขที่ 67 หมู่ที่ 2 บ้านยะบะ ตำบลรือเสาะ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2565 และเข้ารับการรักษาพยาบาล ณ โรงพยาบาลรือเสาะ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส จากนั้นเวลา 9:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบตำรวจตรีอัครพลบัวจันทร์และสิบตำรวจตรีทัศธรรมสิทธิโรจน์เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงและขว้างระเบิดใส่ฐานหน่วยปฏิบัติการพิเศษหมวดเฉพาะกิจหน่วยปฏิบัติการพิเศษนราธิวาส 31 เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2565 และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลเจาะไอร้อง อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส ซึ่งการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปีติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้